วิธีแบ่งหน้าจอโทรศัพท์มือถือซัมซุงออกเป็น สอง หน้าจอทำได้ง่ายๆ ลองทำตามนี้ได้เลย อันดับแรกให้เราเปิดแอปขึ้นมาหนึ่งแอปครับ ผมจะเลือกเป็น YouTube นะ พอเราเปิดแอปแล้วนะครับ ให้เราเอา สอง นิ้วแบบนี้นะฮะ ไถจากด้านล่างขึ้นด้านบน ฟึบ เขาก็จะแบ่งจอออกมาให้เราเป็น สอง จอ ด้านล่างผมจะเลือกเป็นอีกหนึ่งแอปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการสลับจอล่างจอบนนะครับ ให้เราแตะไปที่จุดไข่ปลาตรงกลางเล็กๆตรงนี้นะ แล้วก็กดลูกศรครับ เขาก็จะสลับจอล่างจอบนให้เราประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแอปยกตัวอย่างเป็นจอล่างนะครับ ให้เราแตะไปที่ขีดแนวนอนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่สัญลักษณ์อันหน้าสุด เนี่ยครับ เขาก็จะมีแอปเด้งขึ้นมา เราสามารถทำการเปลี่ยนแอปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการปิดแอปนะครับ ให้เราแตะไปที่ขีดอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดกากบาท ส่วนด้านบนก็สามารถทำได้นะครับ สมมุติเราต้องการที่จะปิดหน้าจอนะครับ เหลือหน้าจอเดียวอ่ะ ให้เราแตะไปที่ขีดสีฟ้า แล้วก็กดกากบาท เนี่ยครับ ก็จะเป็นการปิดแอปให้เราแล้วนะครับ